อุ้ยทำไมมัน
<laughs>
เซ็กซี่จังเลยวะเนี่ย ผัวจัดจักดอกกันเด้
โอ้ยเนาะ
ลาลาโอ้ เมียกู เสร็จกูแท้แล้วมือนี่ กูมีของดีมาแล้ว ที่รักที่รักจ๋าพอเขาจัดจักดอกให้มันนี่เร็ว
ไปไหน
ฮะทำไมเมียหนาอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยทำไมมัน
<laughs>
เซ็กซี่จังเลยวะเนี่ย พอจัดจักดอกกันเด้
โอ้ยเนาะ
ไปที่รักอืมพอจัดจักดอกนี่มันนี่
อุ้ยไปไปไป โอ้ย
โอ้ยที่รักออกมาอีกมาอีกจ้าที่รักอืออย่าพึ่ง
โอ้ โอ้ยโอ้ยพอแล้วโอ้ยไป
โอ้ยอย่าพึ่งที่รักอืออย่าพึ่ง
โอ้ โอ้ย
อืม
โอ้ยมันคืออึดแต่ว่าวันนี้มันคืออึดแท้ทุกทีมันคือแบบว่าเซ็ตแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เซ็ตแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โคบี้อาหารเสริมท่านชาย หรือว่ามันกินอันนี้วะ ฮะ อ๋อ มันกินอันนี้จริงๆด้วยว่าแล้ว ทำไมมันคืออืดแท้ สัมพอละสัมพอละ อาหารผลิตภัณฑ์อาหารเสริมป้า โคบี้ อืมรายการ
จัดเมียเท่าไหร่มีแต่วิสองวิสามวิเสร็จ ป้ามันเสียศักดิ์ศรีชายชาติทหารเฮาเด้นี่ เฮ็ดจังไดวะจัดเมียจังกี่อึดกี่ทนวะ จังสิได้โดนๆวะ เฮ็ดจังซี่นี่ถูกดูถูกตายเลยเด้นี่ เฮ้ย อิหยังวะ เฮ้ย โคบี้ เอาหมูไห่มาเมื่อวานนี่ตัวเนี่ยไห่มาลอง เฮ้ย แม่ไอตัวนี้เขาว่าอึดว่าทน ว่าอึดว่าทนคักเดี๋ยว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 เป็นสารสกัดของสมุนไพรด้วย ปลอดภัยด้วยบ่อันตราย อู้ลองมันกันนะกู แกงได้วะ อืม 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 กินเข้าไปหนึ่งเม็ด รอก่อนสิบห้านาทีว่าสั่น รอก่อนสิบห้านาที เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวสิบห้านาทีดูเผด็จศึกมึงแท้ <laughs> เสร็จกูแท้ละมึงเฮ้ยครบสิบห้านาทีแล้ว ใส่กระเป๋าไว้ก่อน มึงเสร็จกูแท้ละเมียนี่มึงจิบ่ได้ดูถูกกูมึงจิได้รู้ว่ากูคือราชสีห์ <laughs>